สวัสดีค่ะ สไตล์ไทเลยจ้า วันนี้พามาเที่ยว พามาลุย เอ่อ กรุงสตอกโฮล์ม ตรงนี้เป็น เป็นทำเนียบรัฐบาลของของที่นี่ค่ะ ของกรุงสตอกโฮล์ม เดี๋ยว นี่นะคะ ปีนี้เขาซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงเยอะ
Uh, King.
เดินเที่ยว สำรวจ เป็นเมืองเก่าที่แล้วก็อายุนานหลายร้อยปีค่ะ แล้วก็มีที่สร้างใหม่ขึ้นมา ก็เยอะ ประมาณอายุของเมืองนี้ก็ประมาณ ไม่รู้นะ เราไม่แน่ใจเรายังไม่ได้ search Google เรายังไม่ได้ค้นประวัติ แต่แฟนบอกว่าประมาณ หกถึงเจ็ดร้อยปีค่ะ เออที่นี่สวย วิวตรงนี้สวย วิวตรงนี้สวยนะ What?
I be here
You be here?
before. Yeah.
What is it?
Uh, they play uh, jazz.
Jazz club.
Yeah. Yeah.
Oh,
Music.
music jazz.
Yes.
Oh, why you be here?
For fun.
For fun? Oh, I think
Uh, drink, drink beer and listen to music.
I think you <laughs> work here.
No, no, no. Uh,
ทุกซอกทุกมุม บ้านเมืองเขาสี สีสันมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะมันสีมันสะอาดตา แล้วก็ไม่มีสายไฟมาเกะกะระโลระยงระยางเหมือนบ้านเรา มันก็เลยดูสะอาดตาค่ะ ตอนนี้เราเดินไปทางทางเออด้านนอก ของ ของตัวตัวตึกเรามาอยู่ เดินด้านนอกของถนนแล้วก็ติดติดแม่น้ำ อากาศดีมากค่ะทุกคน เย็นสบาย เนี่ยเมืองหลวงที่เนี่ยเป็นเมืองหลวงที่ใช้ จักรยานแล้วก็สกูตเตอร์ เปลืองที่สุด <laughs> มีเยอะสกูตเตอร์ที่เนี่ยมีทุกซอกทุกมุมเลย คนที่นี่ชอบใช้กัน อย่างว่ามันก็สะดวกเนาะไปไหนมาไหนสะดวก เรามามายืนเอยเดินด้านนอกของของรอบรอบไอ รอบ รอบรอบทำเนียบแล้วก็รอบมหาราชวัง เป็นด้านหลังค่ะ เป็นด้านหลังของ ของตึก อ๋อ I remember there
Yeah, yeah.
สองปีที่แล้วเราเคยเดินไปถึงตรงนั้นอะค่ะ แล้วฝนตกเราก็เลยต้องเดินกลับ คือที่นี่เขาจะมีถนนให้ ให้รถยนต์ คือตรงโน้นค่ะ มีสองเลน แล้วเขาก็จะทำ ถนน สองฝั่ง ฝั่งโน้นก็สำหรับจักรยาน แล้วก็ ฝั่งนี้สำหรับจักรยาน กับสกูตเตอร์ใช้ด้วยกัน คือเขาจะพยายามแบบว่า ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ประชาชนของเขาคนในเมืองเขาใช้ รถยนต์ เยอะเกินไป เขาก็เลยผลักดันอยากให้ใช้จักรยานแล้วก็สกูตเตอร์ในเมืองนี้ เพื่อ การที่เดินทางแบบจะได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยหรือเปล่า เราก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนมากรถจะมีก็ รถที่วิ่งจะเป็นพวกรถโดยสารมากกว่า
No?
Oh, you can try. You first. <laughs> เอ้า Where? Why ที่รัก
Huh?
Why before you are not good? That's good. Why? Why the four?
Oh, uh-oh. But uh,
ตอนนี้ไมเคิลกำลังจะพยายามจะให้เราลองหัดขี่สกูตเตอร์ <laughs> เราพยายามจะเช่าสกูตเตอร์ แต่ว่าเหมือนมีปัญหา สกูตเตอร์ที่จอดจอดแถวเนี้ย จอดอยู่ข้างข้างถนน หรือหลาย ๆ ที่ เขาจะมีจอดอยู่เยอะมากเลยค่ะ คันไหนที่จอดก็คือเราสามารถเช่าได้ ถ้าเรา ถ้าเราเอ่อสามารถจ่ายได้ คือใช้บัตรจ่าย ที่เครื่องจะติดอยู่ในตัวสกูตเตอร์เลย แต่ของพอดีของไมเคิลเขามีปัญหาบัตรของเขามัน มันจ่ายไม่ได้ จ่ายกับสกูตเตอร์ตัวนั้นไม่ได้ เดี๋ยวลองดูอีกตัวอื่นดูค่ะ มันจะมีหลาย เขาจะมีแบบว่าหลาย หลายบริษัทนะที่นำสกูตเตอร์มาไว้ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยทุกคันนั่นนะคะที่จอดเราสามารถเช่าได้หมดเลย ถ้าคือถ้าบัตรเราสามารถใช้ได้กับตัวนั้นนะ
That's uh, King Castle from the other side.
หืม
King Castle?
King Castle for King.
Yes.
Can we go up?
Huh?
Can we go up?
We go there two years ago.
อ๋อ
Long time inside.
อ๋ออ๋อ I remember now. อ๋อ ด้านในจะเป็นอ่าราชวัง อ่า แล้วก็เป็นที่เก็บของใช้ของราชวงศ์สวีเดน กษัตริย์ ควีน ราชวงศ์ แล้วก็จะมีของของใช้ เอ่อของประเทศไทยอยู่บางส่วนด้วยนะคะ ด้านใน เราเคยเข้าไปดู เขาจะมีก็จะมีพวกเอ่อมงกุฎเครื่องเพชรเครื่องทองอะไรเยอะแยะ แต่ด้านในอ่ะ เขาไม่ให้ถ่ายรูปค่ะ ไม่ให้ถ่ายภาพไม่ให้ถ่าย อ้อด้านในถ่ายได้ แต่ว่าตรงที่ ไอ้เครื่องเพชรเครื่องทอง อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาไม่ให้ถ่าย พวกเพชรทอง ของใช้ของ Queen and King ที่นี่ You can sit. You can sit if you want to try. อันนี้จะเป็น โรงแรมนะคะ โรงแรมติดแม่น้ำ อันนี้เขาก็ จะมีเรือ ให้ลง เอ่อ ลงเที่ยวทางเรือก็มีเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ ชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งออกครั้งหนึ่ง แต่ว่า แต่ตอนเนี้ยมัน เลยมาเวลามาประมาณสิบห้านาทีละ เรือเพิ่งออกไปสิบห้านาที ถ้าจะไปอีกก็คือต้องรออีก สี่สิบห้านาที เราเลยไม่รอนะคะ เราขี้เกียจรอ <laughs> เราเลยจะเดิน เดินรอบๆ
I think
ตอนนี้เรามานั่งพัก นั่ง กินไอศครีมกันนะคะ ร้อนอากาศร้อนแล้วก็บ่ายแล้วด้วย เริ่มหิวกัน อันนี้ของเรา ของเราเป็นสตรอเบอรี่
Tangmo
แตงโม
and uh, licorice.
Oh, I don't think แตงโม
Uh, uh, not Tangmo, uh, other melon.
อ๋อ I don't melon yeah อืม อากาศดีมากค่ะ แต่ถ้าเดินออกแดดมันก็จะร้อนหน่อย สต็อกโฮล์มนี่เป็นเมืองร้อนเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ร้อนเท่ากรุงเทพบ้านเรา มาคราวที่แล้วก็ร้อน ขนาดฝนตก แดดค่อนข้างร้อนจังเลยเราอยากขี่สกูตเตอร์แต่เราจ่ายตังค์ไม่ได้ สกูตเตอร์อ่า การ์ดของ เครดิตบัตรเครดิตบัตรเอ่อการ์ด ของไมเคิลจ่าย ทำไมมันไม่ทำงานไม่รู้จ่ายไม่ได้ ว่าที่นี่เขาไม่ใช้เงินสดกัน อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อพาร์ตเมนต์ ส่วนตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เราจะเข้าไปชมกันตรงนี้ ค่ะก่อน กลับไปพักผ่อนเดี๋ยวตอน ช่วงเย็นเราจะออกมาเดินอีกทีนึง อันนี้เรานั่งพัก แวะดื่ม เบียร์ แล้วก็ อาหารอีกนิดหน่อยนะคะ นั่งชมบรรยากาศตรงนี้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมง อากาศค่อนข้างอบอ้าวเหมือนกันนะ แต่ก็มีลม เดี๋ยวเรากำลังจะ เสร็จจากนี้เราก็จะกลับไปที่ โรงแรมก่อนค่ะ เรารอบ เย็นๆเราจะถึงจะออกไปหาอะไรทานกัน จากนี้ไปก็เดินไปประมาณครึ่งชั่วโมง ไอพิพิธภัณฑ์เราไม่ได้เข้าไปนะคะ พิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ ไม่ได้เข้าไปเพราะว่า มันไปดูแล้วมันเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ เหมือนจะเป็นของ ของเกี่ยวกับเด็กมากกว่า แล้วเรา เราเคยชมพิพิธภัณฑ์ที่มีรูปภาพมีของเก่าแก่ ก่อนหน้านี้มาแล้ว อ่าสองปีที่แล้ว ตรงนี้เราก็เลยไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่
بعيونك قصة أنا طالب من وربي أنا معاكي قلبي وروحي كلها فداكي، ما تكفي حياتي بلاكي، بغيابك أموت، لا تبعدي لحظة عني، حبك أنا بدي غني، هلا أنا بلشت أغني وبحبك موت. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني، أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
ขณะนี้เวลา
Huh?
ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมนะคะ กำลังจะออกไปหาทานข้าวกันค่ะ เราจะเดินหาร้านอาหารไทย ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟสตอกโฮล์ม ก็จะเดิน ไปทางนี้กัน ไว้ Can go หอคอย หอนาฬิกา สูงมาก แหงนจนปวดคอเลย
I'm not sure.
ขอเช็คก่อนว่าต้องเดินไปทางไหน ร้านอาหารที่เราจะไปกันวันนี้ เราจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนร้านดูค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ออกมาเดิน ขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที ตรงนี้จะเป็นใกล้ๆ อ่า ที่อยู่หลังโรงแรมที่เราพักอะค่ะ หอนาฬิกา แล้วก็เดินรอบๆแถวนี้ เดินเล่น เดินย่อยอาหาร พอกว่าจะมืดก็ประมาณสี่ทุ่ม เรายังอยากกินส้มตำอยู่ <laughs> You can go down or you you want to walk around?
Huh? Uh, you, you can go there if you want.
I will go walk and there.
Go around.
Yes. Mm-hmm. Yes. Is what?
Uh, maybe some uh, uh, kind of church. Let's say church.
Church ไม่รู้จัก ถนนตรงนี้รถไม่ค่อยเยอะเนาะ รถไม่เยอะ เดิน เดินง่าย เดินสะดวก
Hmm. Uh, uh, un- a big union. Uh, you know, union, the workers.
ยูเนียน
Uh,
อันนี้สแสงแดดเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งของที่นี่ สหภาพแรงงาน คล้ายๆเป็นสำนักงานเอ่อของแรงงานประมาณนั้นล่ะค่ะ
Thai flag.
Thai flag
Yeah.
โอ้ร้านอาหารไทยหรือเปล่า Thai restaurant
I don't know. You can go and look. Maybe Thai massage.
ฮะ Thai massage
Maybe.
เห็นเราเห็นธงชาติไทยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคืออะไร ร้านอาหารไทย ยังไม่ได้เปิด
But but they say that's strange. Maybe it's maybe Thai restaurant is closed because they write they will open soon, but with Turkish food.
อ๋อ อ๋อ น่าจะปิดบำปิดไอ้นี่หรือเปล่า เขาปิดบำรุงปิดซ่อมบำรุงชั่วคราวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นร้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูจากข้างในจากข้างนอก ดูทุกซอกทุกซอย กลางคืนของสตอกโฮล์ม ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้วค่ะ เกือบจะสองทุ่มแล้ว วันนี้เราก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะคะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักบ๊ายบายก่อน
Uh,
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ